Honda CRV จี ห้า นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถ เหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไปมามานะครับ ชุดยึดเจสซีซ่อนอยู่ใต้ตัวสเกิร์ตหมดนะครับ ไม่เห็น ตีตาบเกลียวด้านล่างนะครับกันบอลเมาส์คอนะครับ มีสปริงกันคายนะครับกันบอลหลุด โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Honda CRV จี ห้า ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ